สวัสดีทุกคนกันด้วยฮะ <laughs> บรรยากาศเดิมๆฮะนี่เป็นไงรูปช่างตะฮะ บ่ได้ถ่ายตะโดน หายหน้าหายตาได้ช่วงนี้
กลับมาหาตังค์ได้แล้ว เก็บตาเหมือนเดิมวะ
เชฟตะเหมือนเดิม <laughs> ช่วงนี้บ่ค่อยได้หาอยู่หากินเลยครับ <laughs> คุณแม่ท้องกลมอยู่ ไปไสบ่ได้ กำลังสิเฮ็ดชั้นวางของครับ
ปูจ๋าช่วยฉันด้วย
ว่าตะปูมาอัดติ
เบิดหัวฮะ
เชื่อมช่างตะ <laughs> เชฟตะคนเดิม
ระเบิดยังไงครับ ฮะ เอาไว้ไหนอะ เอาไว้ไหน
มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลย <laughs> อ้าวรถหลายคันเด้อ
คือจะพันงอ
ขี่บ่ได้คัน ใส่แนวถีบคือจักรยานตั่ว <laughs> ละลายเอาคันมันเข้ารูบ่ได้เอาตะปูละลายใส่เอา คือฟูฟูฟูจั่งซั้น โอ้บรรยากาศ มื้อวานฝนตกแรงแรงคัก <laughs> โคตรแรงเลยบัดบ้านหนองกุงบ่ตกแหมตะ ไปตัดผมมื้อวานแหม บ้านหนองหมอน้ำท่วม <laughs>
อืม
เรียบร้อย
เอาไปแม่งแม่ง
<laughs>
เอ๊ะ จริงๆก็แตกต่าง
<laughs> มันเป็นจั่งใดปะโอ้ยเบิ่งตู้เชื่อมครับเบิ่งสายไฟเชื่อม <laughs>
งานร้านน้อยๆครับ
มันบ่ร้อนบ่อ่อนยวบลงเบิด <laughs>
เล็กๆเล็กพัดตัดเตะ
เป็นตา กำลังเป็นรูปเป็นร่าง เดี๋ยวรอเบิ่งตอนใส่ขาดีกว่ามันสิเป็นจั่งใด <laughs> มันสิตั้งอยู่บ่ นะครับ อยู่ในขั้นตอนหาวิธีใส่ขาอยู่ครับ <laughs> ป้องแป้งป้องแป้งเคาะ
นี่มาไหนเว้ย
เอา
ใช้ขาเนี่ย เฮ้ยกูทับ
จั่งใด
กูทั้งเนี่ย
ตะปูเทิงตั่ว เอาหยังปูไม้ ฝ้าแผ่นหยัง
ที่มันเป็นฟ้าสละ
เออตะปูทับโลดล่ะ
เอาเรื่องนี้นะ เรื่องกันบ่เรื่องกันก็ว่ากันไหม
มองทางนี้นำตั่วมันก็เป็นเอียงไป <laughs> เออ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม โอ้เสียงเองลูก
<laughs> เฮ้ยเห็นเกียร์ก็มีดอกย้านหยัง
บ่เกียร์ครับใส่เลย
เออ นี่แหละ บ่ขี้คร้านเฮ็ดบ่ได้เดะ
สั่งเขาในส่วนนี่แลมบ่เด้
นี่หน้าตาคือเก่าผู้ใดถามหา <laughs> ผู้ใดถามหาก็หน้าตาคือเก่าหั้นล่ะ
งานงานงาน เจ็บ
หากินหมานคือเก่าบ่บุ
ช่วงนี้บ่ได้หากินกัน หากินบ่ได้ เฮ็ดแต่เวียกครับหลังคาหลังคามากันเลย โอ้ว่ามันขวานนึง ถือไว้เลยว้าวว้าว
โอ้ ยโย่
ใส่
<laughs> โอ้
ดาว
ไอ้นี่
เฮ็ดเอามันก็บ่ได้ห้าอยู่แล้ว
<laughs>
ใส่แต่ปากว่า
ปากแตกงานนี้เด่นนะบ่ใส่หมวก
โอ้ย
เออบ่ต้องไปติดนิดขนาดนั้นดอกเราอัดเอา
ขาบ่ตรงไปตัดขาถิ่มเลยว่ามันสิยากอีหยัง
เออ <laughs>
ใช่เด้
เสมอกันบ่นั่น
เหมือนกันครับ
เออตัดอย่างเดียว <laughs> โอ้ย้อนแสงว่ะ
โอ้โห
เออ วูบวาบ เรียบร้อยครับเสียงแห่งความสิ้นหวัง วือทีเดียวน่ะ <laughs> โอ้ โต๊ะมาตรฐานครับ
ตรงบ่ตรงห้องบ่ว่ากัน
โอ้ เชื่อมทางเดียวกัน
บ่ตรงห้อง ดึง
เชื่อมทางเดียวกันมันค่อยดัดได้ เพื่อเชื่อมแล้วสี่ขาตีนจ้อมเข้าหากันเบิด
อ๋อ
เอาหยังเด้อ <laughs> โอ้มันกินข้างเดียวติ
แหมเอ้ยมันก็กินสองทางนะ
<laughs> ขี่หลายโพดติลวดเชื่อมก็ได้
แต่มันเป็นแมงแบบ ของที่แก่เสีย
<laughs> เตรียมขาพับๆ <laughs> ยกขาขึ้นหลุดบัก <laughs> ขาบ่แล่นหนีออกจากโต๊ะดอก แม่นบ่คือดิ้นได้มีแต่ขี้
เนี่ยมันคือโยกเลยวะ
<laughs> มันมีแต่ขี้ติ
เนี่ยเอา มันเป็นแมวอย่าง
<laughs> มีแต่ขี้จี้จุ
เอา เฮ็ดทดสอบมาแล้วเนาะ
<laughs> ค้อนก็บ่มีเด้อนั่นสร้างจักสร้างหยัง
มันมีเหล็กลงบ่เนี่ยมันคือมีแต่ขี้วะ
เออ
ไฟมันเบอร์ลอยได้
เพราะมันอยู่สูงโพดเออ
แล้ว
<laughs> โอ้ยเนาะ
เรียกราคาพี่ โอ้ยสมุนแบด
เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้โอ้อ้วนอัวเดี๋ยวนี้
ชีวิตรัฐที
<laughs> เฮ้ย เอา เตรียมทั้งเทิงละลายลงมาทางใต้
เออปัจจุบันเสร็จอะ
เออแต่มันอยู่ทางเทิงที่มันบ่ละลาย
โอ้ก็บอกติดอะ
บ่ต้องไปเตรียมสูง โอ้เก่าหลักว่ะ
เออเดี๋ยวมันหนาวไปนั่นเนาะ
แม่นบ่น้
มันก็โยกเลยเนาะ
อ
อยู่ มองเดียวเนาะอ๋อจะเบิ่งอ๋อก็ออกอ๋อ แมวเอายุดที่เปลี่ยนสุดท้ายเลย
เตรียมตาเออเอาเทียมทางใต้ไป
โอ้คนแมวเอ้ย
ขี้ ขี้อัดหมดแล้ว
นี่ก็สิบ่ติดมันท่าสิ
นี่เด้อโอ้เต็มตา
ตาเริ่มไม่เห็นหูแมวเลย
เอาเชื่อมทางใต้ อันตรายถึงหน้ากล้อง อยู่บ่เนาะขาแรก ขาแรกเริ่มมีปัญหาแล้ว
มันอ่อนเบิดเนาะเด็กเนาะฮ้อนเนาะนี่แต่มันขาดออกจากกัน
เออเอา
อ๋อนี่เราเจ๊
มาแตะทางนี้ก็ได้นี่
นี่ครับ
เออเอา
นี่มันหลุดออกจากกัน
เออเอา
ชีวิตเนาะชีวิต
เอา
หาว่าตรงห้องก็ตัดออก เนี่ย เนี่ย น้อย น้อย ไอ้ห่า เองเดียว
ขาแรก ขาสอง โอ้ฮ้อนป๊อดแดด ออกไปข้างนอกนี่สว่างเลยล่ะกล้อง เออ เออ แดดจ้ามาก อยู่ข้างในเดี๋ยวบ่เห็นหยังเลย ออกมาทางนอกแสบตาเลยวะ
เอ้ามันคือบ่อยู่อ่ะ
เป็นหยังอยู่
ใช่ไหม มันก็ติดทั้งสองเลยแต่ว่ามัน เป็นเพราะหยังวะ
ขี่มันหลายติ มันล่องห่างโพดติ
มันไม่ได้ใส่
<laughs>
ยังไงสิ
ข้อขานั่นขานี่หลุดออกติ <laughs>
ใส่ยังไงวะ ไงมัน ใส่แม่งขาดสอง นำแมงเลยเนาะ
จี้มันสอดหากันโลด
โอ้โห มึงเนี่ย
เป็นจั่งใดน้อขาโต๊ะ เดี๋ยวรอไปเบิ่งตอนใส่แล้วครับ <laughs> ไปไปได้แล้วนี่ ตั้งได้แล้ว ตั้งได้แล้วแต่บ่เที่ยงปานใด
นี่ นิ่งเดียว
เออ
เดี๋ยว
ลองตลับเมตรวัดเบิ่งเว้ย ให้มันเท่าๆกันนะสองทาง <laughs>
เอ๊ะ
เออ
เริ่มวัดว่า
<laughs>
ไอ้วัดตั้งกันตัว เอ๊ะชีพ
แทนที่สิวัดหัวหาหัว ไปวัดนอก
นะ ลันตันลันตัน
<laughs> โอ้ย
สั่งงานอยู่นี่
เออ
อะไร ขอบนอกอะ หา
เออนั่นแหละ
อีกเยอะเลย
<laughs> เออ
ปักลงอีก
<laughs> ตอกระบบตอกลงดิน เอายิงเอา
นะเป็นพอดี เฮ้ย
<laughs>
ตัว เยอะไปไม่เยอะ เยอะไปหนึ่ง
เออเอา
เอ๊ะ
เป๊ะ
ดูไม่
ตัด
ดิ
<laughs>
ต่างกันเนาะ
อืม
อย่า
สมันตัว <laughs>
กะได้กะ
โอ้
วาสนาไปครับ ไอ้เจ้า
เอา
เกี่ยวกันไอ้นำเว้ย
เอา
เนี่ย
โอ้ยแจ๋ว
ดีดีดี ดีแห้ง เดี๋ยว
น้อยเดียว
อันขีสุดปอง
เป๊ะ
อยู่ข้างนอก มันนี่ว่าอยู่ยิงกูยิงครับ
<laughs> ดี <coughs> อืมวัดกันวัดถึงหัวกัน ฟังนี่ <laughs> พ่อปะ
นี่ก็
เดี๋ยว
มันมีมูหนักที่เหรอ
เออ <laughs> บ่ทอกันจักกัน เออ ใช้จากเหล็ก เศษเหล็กของเหลือฮะ ทำโต๊ะ <laughs> ของแท้ แจ๋ว เก็บมุมอย่างดี อ่ะเป็นยังเบิด
อยากเลย
อืม โอ้กล่องก็ฮ้อนเพราะกล่องถ่ายคลิปนี่ได้โดนบ่เนาะมันแดดอยู่ แดดจัดนะ กล้องถ่ายยาก เดี๋ยวจักหน่อยกล้องก็ดับอีก
ดึงซะมัน ดึงแล้วก็แต้มซะ
บ่ตัดตีนบ่ วัดลงไป มันรู้ระดับน้ำมันนำ
อันนี้เราวัดแตกตัวนี้อ่ะเพราะว่าค่อยวัดจากริมเทิงไปหาริมล่าง
เออ คือกัน
เนาะจะลามไปเลยเอาตัดทิมนี่ที่แล้วมันเกิน
ดี
ตัดขาก่อนเดี๋ยวเขายังค่อยแต้ม
เอาตัดขาก่อนก็ดี
อยู่ละ มันมาอยู่กับเต้นี่ถึงแล้วก็เอาที่นี่แล้วก็มันเย็ดเพื่อนเนี่ย
ดี คืออยู่
แล้วขามัน
สรุปแล้วบ่ได้ใช้ตู้เชื่อมจ้ำ
ก็บอกว่าอยาก ส่ง ดูเทียบมาเรียนเหรียญนั่น
ตู้เชื่อมบ่จำเป็นจ้อย
เด็กมันกันกระด้าง27มากมาก28 28ไปได้เขาจะเอา27
อืม
ความมัน28เว้ย
เออเอาตัวนั้นเป็นหลัก
ละ50แถวอยู่
อู้ เฮ็ดดีเลย ยิ่งปิดคือเก่าล่ะ
แต้มแต้มแต้ม แต้มกัน
เอานอนลงแต้มทางในเอา เออ
ผมคิดว่าป้า อยู่บ้านไหนเนาะเด็กไหนเนี่ย
เชื่อมอีกแล้ว
เฮ็ดตั้งแต่8 โมงเช้าเนาะ
<laughs> จนว่าสิบ่ายโมง
หาใครมาถูกไหมครับ
ใจใส่ ไปลัด
เอ้
เป็นจั่งใดเดะ
เอาไป
โอ้
ความจำเป็น
มันไฟข่อยติ คือข่อยแท้
เดี๋ยวเด้อ
ขี้ไหลเบิดเด้อนี่ข่อยเบิด
ดู กับกัน2 บาท
เชื่อมทั้งไตนำ
เฮ้ย
สองทางเลยเนาะ อันนี้ทั้งไตเออ
เนี่ย อย่างแม่นขาปวด ปู แต่ปูเนาะเสียมเอาตัวแหลมๆออกนะ
โอ้แดด เอาเชื่อมแล้วแล้ว โอ้ใส่คุ้มไหมลุงลวดเชื่อม
ไม่แยกกัน
<laughs> ไม่เหลือเลยครับ ต้องห้อยเชื่อม นี่ ได้ เจ็กอยู่บ่อยู่เชื่อมอัดไว้ก่อน <coughs> ฮ้อนฮ้อนบ่ดิ อยู่
เออ ดูทำไหมเถอะ กูไหลจำเหรอ โอ้สามเที่ยวแล้ว
<laughs> ฝักไฟก็บ่เสียบเลยเด้
เย้
<laughs> ปิ้งออก
เฮ้ยเข้ามา โทรศัพท์จอมเข้ามา
ปิดแล้วโอ้เบิดมื้อ
นี่เหรออาจารย์
นี่เอา ประมาณนี้
เดี๋ยวนะ
ใส่แผ่นเขียวสิใส่
นี่
แผ่นหนัง โอ้เหลืออย่างเดียวครับ จังหวะนี้เหลืออย่างเดียว เนี่ย <laughs>
เครื่อง เออเอา
เอามันเป็นจั่งใด
ก็ลำบากนะ ไม่ตัดตัวนี้อะไรแบบนี้
เอาจั่งใดต่อ แม่นทางนี้มันง่ำ
มันต่ำมันนะ
เพราะมันบ่ได้ดัด
มันต่ำ
มันบ่ได้ดัดแบบนี่
มันเฉียงลงทีไหม
แม่นมัน ตัดตีนเหรอ <laughs> จบปัญหาคือตัดตีน
เนี่ย
ฉากได้ครับแต่ความเอียงบ่ได้ปานใด
มันหมองน้ำไหลแห ม น้ำมันไหลดิ
โอ้ระบบน้ำไหล
จะฟังเห็นมันเถื่อมันก็ยังเห็นมันเฉียงดี
เอ อนี่ล่ะเขาเอิ้นระบบน้ำ
ถอยมันเจ็บ
บักนี้มันถือมีดมาแต่ไสมันไปฆ่าผู้ใด
เป็นอย่าง
<laughs> ทำไปเรื่อย
ไม่ยากเลยแบบนี้
เออ
เชื่อมขึ้นแล้ว
เอา
เอ้ขอมันโดนนิดนึง
เป็นจั่งใด เบิ่งความลำบากไปหน้าครับ ไปตัดตัวนี้บ่มี <laughs> เอาเลื่อย เลื่อยตัดท่อ
ดูเอาชีวิต ชีวิตต้องสู้
<laughs> เอาก็ ตัดถึงเครื่องเป็นบากแล้วก็ตีนเหยียบหักแล้วเด้อ กะว่าให้มันตรงซื่อเนาะ แล้วก็มาเล็ม <laughs> ตัดทางนี้ลงไปก่อนก็ได้
ยังสี่เลย บางทางนี่ไหม ยังสี่
เอ๊ะไม่เป็นเชื่อว่าผมจังเนี่ย
มันเป็นเทิบ
เอ๊ะ
<laughs> สองหมาหยัน <laughs> โต๊ะสองหมาหยัน เบิ่งในกล้องก็เกือบตรงอยู่เด้อ <laughs> สู้ชีวิตอีหลีวะ
เอาล้มมึงเลยแต่
บ่มีฮอดร่มหมดแล้ว
ไม่ต้อง
เออตัดลงไปให้มันสุดเรือแล้วตีนเหยียบเอา
อ๋อ
<laughs>
เราไปหากินเขาเดี๋ยวว่า
นี่อันใด ปูแป้น
ไว้ตรงนั้น
นี่ตัวหนึ่ง ฮ้อน สะใจดีว่ะ
ดีแล้ว
เออเอานั่นแหละมันบ่ต้องมาติดกันก็ได้มันสิแตก เออ โอ้เก็บหัวน็อตอย่างดี
บ่ลงว่ะ น้องเกียวสีเขียวข่อยหักเบิด
<laughs>
เขียวข่อยแห้งยังอยู่บ้านเป็นไงไหม
เออ <laughs> เดี๋ยว
เสียงแห้ง
โอ้เป็นโต๊ะเราไป
ขั้นขายของใช่ไหม
<laughs>
ไม่ได้ใช่บ้านตัว
หน่อยดีเด้อ
จริงไหม
เอาขึ้นมาก่อนเป่าฝุ่นออกเออ
เหยียบเลย
เออ ดึงหน่อยว่า รูปดอก
สามมับ
งาม น้ำไหลสะสะอยู่ เข้าตู้เทียมบ่ล่ะ <laughs> โอ้สำเร็จรูปแล้วฮะ โต๊ะ ที่สามารถไม่มี ความสามารถที่ไม่เก็บน้ำ <laughs> ส่งมาแหงนครับโต๊ะ หย่อนเสียงแล้ววะ
ได้ดี
เรียบร้อยดี ไปสีดน้ำล้าง <laughs> เรียบร้อยครับ
มัน
โต๊ะใช้งานได้ รับรองน้ำบ่ขังแน่นอนมันสิไหลไปทางพุ่นละ <laughs> เออน้ำมันบ่เก็บโต๊ะบ่บวม
ถูกต้องห้ามเฮียห้ามจะตั้งขาไว้มันก็บ่ไหล แต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดซองเด้
เออ ดี <laughs> สมองอยู่เว้ย
ยอด
<laughs>
เลี่ยมมา สำเนียง
โอ้เลื่อยตัดออกก็ได้ตัว โอ้นี่ก็หะอีกหน่อย
เกียร์แนมไม่ไปเสื้อ
เฮ็ดรถตัว <laughs> ได้ละเสร็จแล้ว ไปละโต๊ะช่างตาช่างตะ <laughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ <laughs> กล้องฮ้อนให้โดนว่าไดครับถ้าปานนั้นก็นอนจิ30 นาที <laughs> ไปแล้ว